สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอยงออกมาโพสต์ถึง วัคซีนเรียกว่าประชาชนในประเทศต่างรอคอยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันอยู่ในขณะนี้ล่าสุดทาง เฟซบุ๊ก นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกได้ออกมาเผยถึงวัคซีนว่าโควิดวัคซีนข่าวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดในหลอดเลือดดำเป็นที่วิตกกังวลว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาจะใช้ในบ้านเรามีข่าวในหลายประเทศหยุดใช้ชั่วคราวเพราะมีผู้ป่วยเกิดการแข็งตัวของเลือดในหลอดเลือดดำและมีการเสียชีวิตหนึ่งรายจากการศึกษาในสามล้านรายที่ฉีดวัคซีนมีการป่วยเกิดขึ้นยี่สิบสองคนหรือเทียบกับเจ็ดคนในล้านคนที่ฉีดวัคซีนแน่นอนเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นหลังการฉีดวัคซีนถือเป็นเรื่องใหญ่เพราะวัคซีนนี้เป็นวัคซีนใหม่จะต้องมีการตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่อุบัติการณ์การเกิดการอุดตันของเส้นเลือดดำพบได้บ่อยในคนยุโรปและอเมริกามากกว่าคนเอเชียถึงสามเท่าเราจะเห็นว่าเวลาขึ้นเครื่องบินจะมีการแนะนำเสมอให้กินน้ำให้มากและให้ขยับตัวขยับเท้าเพื่อป้องกันการเกิดภาวะดังกล่าวปัจจัยทางพันธุกรรมมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนที่ทำให้คนยุโรปมีโอกาสเป็นมากกว่าคนเอเชียหลังจากเกิดเหตุการณ์ทางประเทศอังกฤษได้ฉีดไปแล้วมากกว่าสิบเอ็ดล้านคนก็ไม่พบอุบัติการณ์ดังกล่าวเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติโรคดังกล่าวจะมีอัตราการเพิ่มขึ้นตามอายุที่มากขึ้นโดยคนในยุโรปที่อายุเกินหกสิบปีจะมีอุบัติการณ์ประมาณ ห้าถึงสิบสาม คนใน หนึ่งพัน คนในภาวะปกติถ้าฉีดวัคซีนแล้วติดตามไปหนึ่งเดือนในคนที่อายุเกินหกสิบปีขึ้นไปในช่วงเวลาหนึ่งเดือนจะพบได้ถึง สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน episode ต่อประชากรหนึ่งล้านคนอย่างไรก็ตามจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องหาสาเหตุว่าเกี่ยวข้องหรือไม่หรือเป็นอาการที่พบร่วมด้วยหลังฉีดวัคซีนอะไรก็ตามแต่ที่เกิดร่วมด้วยหลังฉีดวัคซีนจำเป็นต้องมีการสอบสวนอย่างที่เคยกล่าวมาแล้วหลังการฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ในนอร์เวย์และเกาหลีมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นแต่ต่อมาก็พิสูจน์ว่าการเสียชีวิตดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนไฟเซอร์ก็ยังคงดำเนินการฉีดต่อไปอีกเป็นจำนวนมากหรือมากที่สุดก็ได้ในขณะนี้คนเอเชียอย่างประเทศไทยมีโอกาสเกิดโรคนี้น้อยกว่าคนยุโรปถึงสามเท่าและวัคซีนที่ใช้ที่ทางยุโรปหยุดการใช้ใน batch นี้ผลิตในยุโรปจึงมีการระงับใช้ไปไม่น้อยกว่าหกประเทศแต่วัคซีนที่ใช้ในประเทศไทยผลิตจากโรงงานเกาหลีจากข้อมูลทั้งหมดคณะกรรมการโดยเฉพาะองค์การอาหารและยาจะต้องเป็นผู้กำหนดสำหรับประเทศไทยและจะต้องมาหารือร่วมกัน ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ